แล้ว
เออหล่อไหมคะทุกคน เออหล่อเวอร์ขายของสดนะอ่ะทีนี้เราทราบมาว่าทางน้องแอลมอนเนี่ย เป็นเป็นสายแบบขี้อ้อนอ้อนพี่สาวแบบพี่คะพี่คะใช่ไหมใช่ไหมทีเนี้ยเราก็เลยอยากให้อยากดูแบบแอลมอนอ้อนให้พี่สาวช่วย ช่วยปั่นเทรนด์ ให้ให้พี่สาวช่วยปั่นเทรนหน่อยเพราะว่าวันนี้เราอยากติดเทรนอันดับหนึ่งอ่า แล้วเดี๋ยวให้โปรเกสดูเป็นตัวอย่าง แล้วเดี๋ยวโปรเกสต้องอ้อนหมัมหมี่ด้วยเออขออ้อนเยอะๆ โปรเกสเขาจะได้ก๊อปปี้เยอะๆ keyword ก็คือ พี่ครับ พี่ครับ ช่วยมอนมอนปั่นเทรนหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยมอนมอนด้วย
เออ
ตาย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 
แล้วอันนี้เป็นอะไรอะโปโปเหรอครับ
ได้
โปโป้ไหม
โปโปได้
เออ
น้องเจสเหรอครับ โอเคครับผม
ได้ อะทีละคนขอขอแอลมอนอ้อนพี่ครับก่อนพี่สาวครับพี่ครับพี่ครับเอาแบบอ้อนสุดๆเลยนะ พร้อมสามสองหนึ่ง action
เขินดิอะเขิน
เขิ น
เอาเลย
ทุกคนครับช่วยมอนมอนปั่นเทรนหน่อยได้ไหมครับโปโปล่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขาดคำว่าพี่ครับพี่ครับ
อุ้ย
อุ้ย
พี่สาวครับดีกว่า
อ่าโอเค
เอาให้สุด
โอเค พร้อมนะ วิดีโอพร้อมไหมคะ พร้อมสามสองหนึ่ง action
พี่สาวครับ ช่วยมอนมอนปั่นเทรนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ไหมได้ไหมโอเค ผ่านไหมคะ ผ่าน อ่ะโปรเกสมาครับ คราวเนี้ยโปรเกสให้โปรเกสออนมัมมี่บ้าง มัมมี่มัมมี่ครับ
ได้ครับผม
โอเค พร้อมนะครับผม พร้อมไหมครับ
ผมยังไม่ถามตัวเองนะพี่ อ่า
อ่ะ
โอเคครับสามสองหนึ่งมัมมี่ครับ
โอเค อ่า
อ่าช่วยอาหมวยปั่นเทียนหน่อยนะครับ
เดี๋ยวนะอาหมวยเหรอ
ผมเห็นในคอมเมนต์หนึ่งผมบอกว่าผมเป็นอาหมวย
อ่าหมวยไหมคะ โอเคนะคะอ่ะทีนี้นะคะก่อนที่เรานะคะจะมีเดี๋ยวเรามีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายอันนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟใช่ไหมคะทุกคนออเดิร์ฟเนาะทีนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะ เกมแรกนะคะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 4 คนนะคะ เป็นเกมท่าทาง